syringe แรงเข้าไปเหมือนฉีดปืนฉีดน้ำเข้าไปปุ๊บ
อืม
ชาเลยจ้ะสำลักแทบเป็นแทบตายเขาก็บอกว่าอยากให้แบบทำกันด้วยความระมัดระวังนะน้องๆ พี่ๆ Paper Planes เนี่ยเขายอมรับว่าได้เห็นคอมเมนต์ที่ผู้ปกครองขอให้ทำคลิปอื่นๆอีกเยอะเลยนะครับตัวเองก็คิดขำๆว่า จะเป็นเนอร์เซอรี่แล้วนะตอนนี้ใกล้แล้วใกล้จะเข้าข่ายเนอร์เซอรี่แล้วบางคนก็ขอให้ทำคลิปอาบน้ำให้ดูด้วยอันนี้ไม่น่าใช่นะ
อืม
ก็ยอมรับว่าเกรงๆเหมือนกันว่าต้องทำออกมายังไงแต่ส่วนใหญ่ก็ขอคลิปกินผักกันเยอะสุดนี่แหละเพราะว่าจะได้ไปร่วมบอกน้องๆเนี่ยดูนี่พี่ๆ Paper Planes เขากินผักเขาถึงได้แบบเท่กันขนาดนี้เนี่ยเด็กจะได้กิน
เพราะเด็กเพราะเด็กส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยกินผักไงต้องหลอกล่อนะฮะถ้าสมมุติ
เออ
Paper Planes ทำเด็กอาจจะทำตามก็ได้แต่คลิปอาบน้ำนี่ก็ดีนะเด็กๆขี้เกียจอาบน้ำไงก็เห็นพี่ๆอาบน้ำมันด
ใช่อันนี้ก็ไปกินนมในผับใช่ไหม เออ แป๊ะหวังอะไรหรือีเปล่า
ด
คลิปอาบน้ำ
ี เราก็อยากเห็นเหมือนกันอุ้ยอาบน้ำ
เธอเธอไปเที่ยวเธอไปเที่ยว
ไม่เรา เราอาจจะไม่รู้ว่าสิ่งที่เราอาบน้ำมันถูกต้องหรือยังอุ้ยฉันอาบอย่างนี้มันถูกไหมถ้าสมมติ
เหรอ อ๋อเหรอความคิดดี
Paper Planes เขา สองคนเนี่ยถอดเสื้อแล้วอาบน้ำให้ดูอย่างเงี้ยมันก็จะดีเราก็ได้รู้ว่าเอ้ยเอาอาบน้ำเขาทำกันอย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ เออเอาไปชนนมในผับก่อนไปถ้างั้น
ล่าสุดนะฮะที่ชวนชวนน้องๆเนี่ยดื่มนมหมดแก้วในงานคอนเสิร์ตนะฮะซึ่งไฮก็บอกว่าปกติทั้งสองคนก็คือไม่ค่อยจะดื่มเหล้ากันอยู่แล้วแต่ดื่มนมกันอยู่เป็นประจำนะฮะแล้ววันนั้นนะที่ร้านที่ไปเล่นคอนเสิร์ตก็คือไม่ได้ขายแอลกอฮอล์ไงก็เลยรู้ว่าเอ้ยอยากจะหาอะไรทำสนุกสนุกดีกว่านะฮะก็ชวนหมดแก้วแต่เป็นยกนมนั่นแหละฮะส่วนเรื่องงานพรีเซนเตอร์ทั้งไฮแล้วก็เซนนะเขายอมรับว่ามีผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กอ่ะติดต่อเข้ามาเยอะมากจริงๆนะฮะก็คุยแล้วก็เลือกกันหนักมากเพราะอยากจะรับผิดอยากจะรับแต่ผลิตภัณฑ์ที่เป็นประโยชน์กับประโยชน์กับน้องๆนะฮะเพราะตัวเองก็ถือว่าแบบทุกวันนี้ก็เหมือนเป็นพี่เลี้ยงเด็กๆทั้งประเทศแล้วแหละตอนนี้ก็พยายาม
อืม นม
balance กันอยู่ว่าจะทำยังไงให้รวยด้วยแล้วก็มีความรับผิดชอบต่อสังคมด้วยนะฮะ
เอ อมันเกตตรงนี้
ซึ่งไฮก็บอกขำๆนะว่าเนี่ย ถ้ารับสินค้าทุกตัวที่ติดต่อเข้ามานะตอนนี้ก็คงสามารถซื้อเกาะส่วนตัวได้แล้วนะฮะ
ติดต่อมาเยอะจริงแน่ๆ
คงติดต่อเข้ามาเยอะมากๆเหมือนกันนะฮะเขาบอกเลยว่าตอนนี้ทางวงเนี่ยก็ยังยังได้เปิดใจนะฮะหลังจากที่มันมีกระแสคือเด็กๆชื่นชอบพี่ๆทั้งสองคนกันเยอะแล้วก็มีพ่อค้าแม่ค้านี่แหละ
หัวใสอะนะเออ
นำรูปของทั้งสองคนเนี่ยไปสกรีนเสื้อขายนะฮะโดยไม่ได้รับอนุญาต
โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตเออ
ต้องบอกว่ามันก็ต้องเป็นลิขสิทธิ์ของพวกเขาด้วยเพราะเป็นรูปร่างหน้าตาของเขาเนาะ
หน้าตาของเขาอะนะ
ซึ่งทางไฮและเซนก็บอกว่าเรื่องนี้กำลังเป็นที่เสียดายอยู่นะที่ตัวเองทำเสื้อออกมาขายช้าไปนะฮะเพราะตอนนี้กำลังจะผลิตเสื้อแบบถูกลิขสิทธิ์ออกมาขายนะฮะก็เลยอยากจะฝากพี่ๆที่ดูแลเรื่องลิขสิทธิ์นี่แหละให้ช่วยตรวจสอบกันหน่อยเพราะมองว่าเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์ทางปัญญากลัวว่าเนี่ย
อ๋อ
จะทำให้เด็กๆอ่ะเรียนรู้สิ่งผิดๆในวันที่เขาโตขึ้นด้วยเหมือนกันนะฮะถ้าสมมติแบบเนี่ยเด็กๆใส่เสื้อแต่คือเสื้อมันไม่มีลิขสิทธิ์เสื้อแบบที่ พ่อค้าแม่ขายทำขึ้นมาเองอะไรอย่างนี้ก็เด็กก็จะเรียนรู้แบบนั้นอีกนะฮะอ่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ทั้งสองท่านกันหน่อยฮะ
อื ม
เหมือนรับพวกเราล้างจมูกกันอยู่แล้วเราก็เลยคิดว่าการที่จะออกมาแบบทำอะไรเงี้ยหนึ่งคือเป็นงานของลูกค้าด้วย แล้วก็เป็นสิ่งที่เราอยากนำเสนอไปด้วยอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ดูว่ามันมี feedback อะไรยังไง เพราะว่าเราทำกันอยู่แล้ว แต่ว่าพอเห็นน้องๆแบบว่า เออ เข้ามาแบบรู้จักสิ่งนี้กันมากขึ้นผมก็รู้สึกดี เพราะว่าช่วงเนี้ยฝุ่นมัน
เหมือนผู้ปกครองแบบขอบคุณเลยว่าจากน้องๆที่แบบไม่ยอมล้างกลายเป็นว่าถูสลิงแบบล้างเองเลย
แย่จริงๆดีครับแต่ระวังระวังหน่อย
ผมงงงงมากเลยอะ
อาจจะต้องระวังระวังหน่อยเห็นแบบ
เออเออ
ดันเหมือนปืนฉีดน้ำเลย
เออน้องบางคนแบบปืดปืดแบ่บโอ้โห
ใช ใช่ใช่
เออ
ใช่ใช่
แล้วก็
อย่างตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ขอให้กินผักหลายคนแบบเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
ตัวแทนคุณแม่
ตัวแทนคุณแม่
อ่าจริงๆผมว่าจะเปิดเนอร์เซอรี่แล้วครับ
อ่ะจริงๆเราได้อ่านคอมเมนต์ของบรรดาคุณแม่ไหม
ใช่ อ่านอ่านครับชอบอ่านชอบอ่านสนุกดีใช่
มีคุณแม่ท่านไหนแบบมาบอกแนะนำหรือขออะไรเป็นพิเศษไหม
มีขอให้ทำคลิปอาบน้ำ
คลิปอาบน้
ผมก็เกรงๆอยู่แบบเอ๊ะแปลกๆ
ต้องอาบยังไง
ใช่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 ก็ก็หลักๆก็จะเป็นแบบให้กินผักเนี่ยแหละอันเนี้ยน่าจะมากที่สุดแล้ว
คอนเสิร์ตก็เปลี่ยนจากแอลกอฮอล์มาเป็นนมแล้วเนาะ ดื่มนมกัน
ใช่อย่างที่บอกอะเวลาเราทำอะไรอะมันคือสิ่งที่พวกเราทำกันอยู่แล้วคือพวกเราไม่ไม่ค่อยได้ดื่มเหล้าเราดื่มนมกันอยู่แล้วใช่ก็เลยคิดว่าวันนั้นไม่ได้ขายแอลกอฮอล์เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยหาอะไรทำสนุกสนุกดีกว่าอะไรเงี้ย
เตอร์ผลิตภัณฑ์เข้าเต็มเลยไหมคะ
จริงๆเข้าเยอะมาก เรา ตอนนี้เราเราเรา work กันหนักมากเรื่องการใช่การสแกนพวกอ่า product ต่างๆ เพราะว่า เราไม่อยากนำพาให้เหมือนกับเราแบบเชิญชวนให้น้องๆแบบใช้ของที่ไม่จำเป็นขนาดนั้น แล้วก็เราคิดว่ามันเป็นประโยชน์กับเขาจริงๆด้วย เงินก็สำคัญ ใช่ พยายาม balance อยู่จะทำยังไงให้รวย แล้วก็
สังคมดีด้วยเออ
สังคมยังดีอยู่ด้วย <laughs> ลำบากมากเลย ใช่
ตอนนี้ตอนนี้รับไปกี่ตัวแล้วคะ
อ่า
เอาเอาไม่พอไม่พอไหม เอานับพอหรือเปล่าสองคน
เยอะเยอะประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งใช่
แล้วก็มีต่อคิวอีก
ใช่ใช่ใช่ถ้าเกิดเราไม่เราไม่ต้องรับผิดชอบสังคมอ่ะผมสามารถซื้อเกาะส่วนตัวได้แล้วครับตอนนี้
เออจริงๆถามเขาไหมว่าทำไมไม่ขาย
ที่แถวสำเพ็งที่เขาเอารูปหน้าเราไปสกรีนเสื้อขายมันคือเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์อะไรยังไง
รูปเราสองคน
อ่านั่นแหละครับเป็นสิ่งที่เราเสียดายว่าเราทำเสื้อช้าไปนิดนึง
บ้าง
<laughs> ใช่
เลยเหรอ
ใช่ใช่
หรือเราจะทำเป็นแบรนด์ official ของเรา
ใช่ใช่มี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 ครับ
ตั้งใจมี
จริงๆผลิตเสร็จแล้วกำลังจะวางขายใช่แต่ว่าก็ฝากพี่ๆลิขสิทธิ์ช่วยไปเช็คดูหน่อยนะครับ
อ๋อนอกจากลิขสิทธิ์เพลงแล้วต้องเป็นลิขสิทธิ์เสื้อด้วย
<laughs> ใช่
อย่างน้องๆบางคนมาเจอพวกเราไงครับก็เอาเสื้อแบบอันเนี้ยมาให้เราเซ็นเราก็แบบ
ใช่ใช่
ตกใจ
จากไหน
เซ็นเซ็นไปด้วยแล้วก็รู้สึกแบบเอ๊ะ
ตกใจ ใช่ใช่
รู้สึกผิดไปด้วยว่าเอ้ยกำลังแบบ
จริงๆเออ
ลงลายเซ็นในสิ่งที่มันผิดลิขสิทธิ์
จริงๆสิ่งเหล่านี้เป็นเป็นเรื่องที่เราอยากจะขับเคลื่อนด้วยนะครับเรื่องของลิขสิทธิ์ทางปัญญาเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วมันจะวนไปที่เด็กๆเองในวันที่เขาโตขึ้นเขาจะต้องทำงานเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์ สิ่งเหล่านี้แหละจะเป็นรายได้ของน้องๆทุกคนใช่แต่ว่าณวันนี้ผมพอเข้าใจได้บางอย่างมันยังไม่ได้ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์บางอย่างมันยังเป็นสีเทาอยู่เราค่อยๆ educate กันไปได้
ตอนเราเราจะมีการดำเนินการยังไงไหมคะหรือว่าขอความร่วมมืออะไรกันก่อนไหมกับพ่อค้าแม่ค้าที่เอารูปเราไปใช้อะไรอย่างเงี้ย
อืมผมว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องของทางค่ายเนาะทางค่ายคงมีการจัดการอย่างเหมาะสมแล้วก็อ่าดีที่สุด ใช่ประมาณนี้
แล้วจะมีบอกน้องๆไหมว่าหน้าพี่ไม่ใช่หน้าตรงนั้น
หน้าพี่ค่อยๆเปลี่ยนไปทีละคอลเลกชันนะ
ใช่บางบางคอลเลกชันเป็นหน้าหน้าแบบเขียวเป็นหน้าฮักแล้ว
นะ เออ
แล้วของเราจะออกมาเมื่อไหร่คะ
ของเราอ่าประมาณช่วงเดือนหน้าใช่เพราะว่าตอนนี้เสื้อกองเต็มบ้านผมแล้ว
นะนี่ก็ขวัญใจเด็กๆนะครับ พี่ๆเขาก็มีโอ้โหแนวคิดอะไรที่แบบเป็นตัวอย่างที่ดีเหมือนกันนะฮะถึงว่าเด็กๆชอบกันเยอะผู้ปกครองก็รักเยอะ